สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ในเล้าไก่นะคะ กับน้องไก่ ไก่สี่ตัว จะพามาเก็บไข่นะคะ วันนี้จะพา มีไก่สี่ตัว ทำไมได้ไข่สามใบอ่ะ ไหนตัวไหนไม่ไข่อ่ะ ไหนตัวไหนไม่ไข่ให้เรา ขี้โกงแล้วเนี่ยไก่อ่ะ ออกไข่แค่สามใบเอง คืออย่างนี้นะคะ ไข่ไก่เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแบบเนี้ย บางทีเรากินไม่ทันนะคะ เหมือนเราต้องมาเก็บ แล้วเราก็ต้องมาเก็บบ่อยๆนะคะ มาเก็บ เหมือนเขาจะออกไข่วันละฟองเนาะ ถ้าเรามาเก็บช้า น้องก็จะกินไข่ตัวเองอะค่ะ กินไข่ตัวเอง นี่ได้สามใบวันนี้ แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง หยุดนะ ของเรานะ อันนี้ของเรา ช่วงนี้ชีวิตติด TikTok มากเลยค่ะ อะไรก็ TikTok เหมือนรู้สึกว่าเราเป็นคนไร้สาระยังไงไม่รู้ ไม่นะคะ ที่จริงเรามีสาระนะ เรากำลังสร้างตัวตนอยู่นะทุกคน จำชื่อเอาไว้นะ เราชื่อแพทนะ เออ อันนี้มันมีเรื่องเล่าด้วย แพทอะอยากมีร้านใน TikTok Shop เหมือนคนอื่นเขาเนาะ เห็นตอนแรกแพทนึกว่ามันต้องมีผู้ติดตามเยอะๆถึงจะทำได้ แพทเพิ่งรู้ว่าผู้ติดตามมันเริ่มทำได้ตั้งแต่ผู้ติดตามคนแรกเลยนะคะ มีผู้ติดตาม คือมันไม่เกี่ยวกับผู้ติดตามหรือเปล่าด้วยแหละ คือมีผู้ติดตามคนเดียวก็ 0 ถึง 99 อะไรที่เขาเคยเห็นเขาทำ ก็คือทำได้แล้วนะ วันนี้แพทแค่ลองสมัคร ยังไม่ได้ลงสินค้า ยังไม่ได้อะไร คือสมัครกว่าจะได้อะ คือนานอะ แพทได้ไข่สามใบ สงสัยอาหารวันนี้ ชะอม แต่ชะอมชาวบ้านค่ะนะ ก็ลอยแพทนี่แหละ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ทอดไข่ใส่ชะอมแน่เลย อาหารมื้อนี้ นี่ค่ะ บ๊ายบาย